สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องอนันต์นกเขาใหญ่ครับ EP นี้ก็ อีกเช่นเคยครับ ก็มา ต่อนกครับวันนี้ เลิกงานสายครับผมเลิกงานเช้าก็เลย ไม่ได้ไปไกลครับก็ ว่าไม่ไกลก็ไกลเติบอยู่ ขี่มอไซค์มาครับผมขี่มอไซค์มาเลาะแถวแถวบางเลนเหมือนเก่าครับเพราะว่าใกล้บ้านไม่มีนก ไม่ค่อยมีนกครับมีก็เหนียวเหนียวครับผม อ่ะมากับ ทีมงานก็มาก่อนแล้วครับผมก็มาคนละแต้มแล้ว ก็ มาประมาณ7ท่านครับก็แยกๆกันไปครับผม เดี๋ยวก็นัดกันเจอกันที่ปลายทางนะครับผมอ่ะ จะมีใครมาบ้างก็มาแนะนำตัวกันเลยครับผม อ่ะท่านแรกมันมาเลยครับผมสวัสดีครับจันยง
สวัสดีครับ
เอาตัวไหนมาครับวันนี้
เจ้าจิ้งหรีดครับ
โอ้จิ้งหรีดเหมือนเดิมครับเปิดตัวมาพร้อมความหมานครับวันนี
ครับผม ตัวพร้อมความห้มานครับ
เปิดตัวมาพร้อมความหมานครับวันนี้
ครับ
เฉลยตัวไหนครับเอ้ยเสียงไหนครับเฉลย
เสียงกลางเสียงกลางครับ
เสียงกลางเสียงกลาง โอ
คูดีอยู่คูดีอยู่ตัวนี้
้ พูดดีอยู่
เสียงลากๆหน่อย นกป่าเสียงลากๆหน่อย
มาพร้อมความหมานครับ สุดยอดสุดยอด
เสียงลากๆหน่อย
เลยเจ้าจิ้งหรีด
ออกสองรอบสามรอบแล้วนกรถวิ่งมา
มาพร้อมความหมานครับนี่ครับเจ้าจิ้งหรีดนกป่าเหมือนกันนะครับผม จวดจวด สายจวดตรงตัวนี้เลยครับผม ดูเฉลยก่อนค่อยไปดูของ อีกท่านหนึ่งครับ
โอ้
สวยไหม มีอะไรไหม โอ้คามดากคามตูด คาม
ตรงนี้มันเคยได้ไป
เด็กครับ เอ้ยมีเหามีเหาโอ้มีเหาเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย
ตรงนี้เคยได้สามกุกไปนะตรงนี้
โอ้เคยได้3กุกเหรอ นี่ครับบริเวณนี้จานโยงเคยได้3กุกไป
ตรงนี้ เคยได้สามกุกนะ
แบ่งไปแล้วครับตัวละ50 บาท
<laughs>
ตัวละ100ก็ไม่รู้โอเคครับ จานโยงมาแล้วเดี๋ยว ไป สอบถามอีกท่านหนึ่งครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จานเลิศ เอาตัวไหนมาครับวันนี้
เอาไข่ต้มมาครับ
ไข่ต้มโอ้โห
ครับผม
มีอัดจวดจังเลย มาหรือยังเจ้าไข่ต้ม
มาแล้วครับหนึ่งแต้มครับ
ไหนครับโอ้โห เปิดตัวมาพร้อมความหมานครับวันนี้
นะครับ เสียงเล็กครับเสียงเล็ก
เสียงเล็กอะ
เสียงเล็กครับเสียงเล็ก
เสียงเล็กอ๋อไม่เป็นไรครับพอจะได้แต้มไม่ต้อง เน้นเสียงมากมายนะ
ใช่
เน้นแต้มอย่างเดียว
ขอให้ได้แต้มอย่างเดียว
โอเคครับผมโอ้โห ไปโดนตัวไหนมาเนี่ย คึกจัดเลย โอ้โห นี่ครับผมก็เป็นเจ้าเพชรโทครับสายโชว์ หมูกันยาวครับผมเน้นโชว์ไม่เน้นแต้มครับผมวันนี้ มาเน้นลูกคออย่างเดียววันนี้ครับผม เน้นลูกคอเน้นคารมอย่างเดียว ครับผมจะหมานไหมครับผมวันนี้ก็ไปรอลุ้นกับเจ้าเพชรโท ยาวๆเลยครับผมก็ รอลุ้นครับผมเดี๋ยวจะขึ้นไปอีก หมายนึงครับผมจะขึ้นไปอีกข้างบน โอเคครับ ไปรอลุ้นกันครับผม ครับผมโอ้โหหมานคนเดียวเลย2แต้มเลยเราตรงไหนนี่ จาน
ด้านหน้าด้านหน้า
ด้านหน้าเหรอ ตัวไหน
ตรงสะพานที่ข้ามคลองมา
โอ้แน่นอน ตัวที่ 2
มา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 กินข้าวด้วยกัน
แต้มแล้วครับ แซนยง
ไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหวแล้วไส้ยาว
ก็อยาก
เดี๋ยวไส้ขาด
กินข้าวด้วยกันพี่น้อง
กินข้าวครับผม
พี่น้อง FC อนันต์ มารับประทานอาหาร
อันนี้มาตามตัวคารมครับไม่รู้จะเจอตัวหรือเปล่าเพราะว่ามารอบล่าสุดก็เจออยู่นี่ครับ คารม วันนี้มาเซียนใหญ่มาจะเจอหรือเปล่าไม่รู้ เพราะเซียนใหญ่มาด้วย โอเคครับผมรอลุ้นครับว่าจะมีนกคารมมา
นกผมร้อง
ตัวหรือเปล่า ว่า มันลมครับวันนี้มันลม โอเคครับผม
อารมณ์หรือลม
ลม
น่าจะเป็นลมมากกว่าคารม
ครับผม ทีมงานนัดกันไว้ <laughs> ตั้งแต่เช้า ตั้งแต่ตี 5มาเจอกันเที่ยงอ่ะสวัสดีครับจันจู
สวัสดีครับ
ได้กี่แต้มแล้ว
สามครับ
โอ้โห โอ้แน่นอนแน่นอนเจ้านกต่อเจ้า
เอ่อ ชื่ออะไรวะ
ลืมซื้อแล้วว่าท่านตั้งดิ
เจ้าเก้าเจ้าเก้าครับ
เจ้าเก้าโอ้เอาพักกันครับ สวัสดีครับจามัญญา
สวัสดีครับ
ได้กี่แต้มแล้ว
สองแต้มแล้วนกต่อ
ฮะยังไม่ได้แต้มจริงเหรอ
โอ้โหนกไม่หมานนกใหม่มา
เหรอ ไม่ได้จริงอ่ะนี่อะไร
นกใหม่ เสื้อกันฝน
ไปใส่เสานั้นตัวหนึ่งไปนี่
ไหน
เสาตรงม้วนๆนั่นนกผมมันดิ้นมันมีนกเสียงใหญ่ๆอยู่ตรงนี้
เหรอ
เนี่ยใส่เสากลางอ่ะ3เสาเรียงใช่ไหม
อืม
แล้วก็เสากลางน่ะไปใส่เป็นเพื่อนหน่อยเอาไอ้ใบพดขึ้นนะ
ไว้พอดเลยอ่ะ
ใบพดมันขันหน่อยโอเคครับผม
นี่ดูข้างหลัง
ไหนอ่ะ โอ้หมานแล้ว2แต้มแล้วโอ้โห
สาม
3แล้วเหรอ ไหนตัวนึงอ่ะ
เฮ้ยออกเลย
โอ้3แต้มเลยเหรองั้นไม่ต้องไปใส่แล้วมานี่จอด
คุยกันก่อน
คุยกันก่อนไม่ต้องไปใส่แล้ว
ข้างหน้าเซียนเตี้ยอยู่นู่น
โอ้ยนี่ใครนายกอ่ะ
หาคนเลี้ยงข้าวแล้ว
ได้คนเลี้ยงข้าวแล้วเลย
มานี่มานี่ มานี่จะไปเจียนข้าวแล้วเข้ามา ไปใส่นกก่อนก็ได้ไป
ใส่เต้ตัว
ใส่รอหน่อยมีเสียงโตๆอยู่นั่นตัวนึงอ่ะ โอเคครับผมรอลุ้นครับผมไม่ตั้งกล้องครับผมว่า
ไปยังไม่เจอนกเลยเนี่ย มาเนี่ย มาก็มีแต่เสียงมือก็ไม่ยอมออกหาเลย
แน่นอนแน่ ทีมงานนัดกันไว้แต่ตี 5ครับผมเพิ่งเจอกันเนี่ยเที่ยงโอ้โห หากันยังไงก็หาไม่เจอ
โอ้ทะลุออกทางวัดทางพุ่น ออกมาพี่
โอ้
แต่ฟังพุ่นนกหลายหลาย ข้ามสะพานไปทางนู้นนะ
คือพ่อขามไป
ว่าสิข้ามไปอยู่นกหลายอยู่ดิ
พี่
ครับ
ไกลวะ
บ่ไกลดอกสะพานนี่นะมันก็เขาก็เลี้ยวขวาไปเลี้ยวโค้งไปยาวไปพุ่น
ไปที่ละเฮา โอ้เซียนเตี้ยอยู่สุนนะ
โอ้
ครับ
โทรอื่นมาตีกินข้าวบ่
หาเซียนเตี้ย
โอ้ซอยนั่นว่าสิเขาไปใส่ซอยหม่องไปกินข้าวนะมีนกอยู่
ยังไม่ทันได้ไปอยู่ครับ
เออนั่นล่ะว่าจะไป
อ้อมไปนี่ติไปนี่ได้ปะ
ซอยนั่นเออออมไปนี่ละ
ฮะ
ออมมานี่ปั๊บก็
แม่น
พูดปั๊บกับเขากินข้าวเลย
ครับ
เซียนเราก็ไปถ่ายอยู่ปากซอยนะ
โอ้ยคน อุ้ย
ออกมาแล้วออกมาแล้ว ตีแต่ไรออกมา เฮ้ย เลยมาทางมาศาลเจ้าเนาะ นี่เขา
ได้ยักตัวได้
ยัง
ตัวเดียว
ฉันอยู่ในตัวนี้ก็ยัง
ต้องมือเศร้า
ดีครับเดี๋ยวรอลุ่นนกเสียงไงตัวนี้ก่อน
ก็คอยได้ใส่นกเขาได้ใส่นกสามใหม่
ขี่แตรถ
ขี่ตลอด ขี่ตลอด
เอาบอกไม่ไปเหรอ
ผมบอกไม่ไป
จะไปไม่ไปหายบอยมันหน่อย
เขาบอกจะเข้าบ้านบอยเด้อจะเข้าบ้านตาหมูเข้าบ้านตาหมูดีกว่า
ตัดเสียงไปแล้วครับผมโอ้ยหมานะครับ เมื่อพลพรรคทีมมาเจอกันครับผม อาจจะมีการขัดคอขัดขากันนิดหน่อย หักไม้ไว้ ยังไม่อยู่ครับผมโอ้โดดแล้วตัวหนึ่งรอลุ้นแพ็คคู่
เรารู้แค่คู่
เนี่ยหักไม้ไว้ปกเป๊กปกเป๊กยังไม่อยู่เลยครับ
เสียงโตเข้าไปยัง
เสียงโตไม่เข้านี่เสียงเล็กเสียงโตไม่เข้าไม่เข้าเลยวะ
อยู่ไหนเสียงโตไปแล้วเหรอ
เสียงโตอยู่ละแวกนั้นแหละ เผลอกลัวตัวนี้ไม่กล้าเข้าเลย
มาออกแล้วตัว
ไอ้นั่นนกอีเซล
นกอีขาบ เอาลงเถอะ พอแล้วตัวเดียวอ่ะ
พอแล้ว
เกินหน้าเกินตาคนอื่นเขายืนเฝ้าอยู่ต้อง 2-3 ชั่วโมง
เออ อุตส่าห์ชี้เป้าให้ขึ้นไปผมไม่ได้ให้ขึ้นห้างพะเนียดงั้นน่ะ ผมให้ขึ้นไปขันช่วยนกผมเฉย
อ๋อตายแล้ว
ดันไปห้างพะเนียดอีก นะตะโยง
ไปพอ
ตะโยงไปเอานกลงมาถ่ายก่อนไป
ไป
ผมอุตส่าห์ว่า ให้ไปขึ้น เรียกขันช่วยเฉยไม่ต้องขึ้นพะเนียดไว้ดันไปขึ้นพะเนียดอีก
สีแดงแรงฤทธิ์
พอขึ้นก็หมานอย่างนี้เนี่ย นี่ครับผมพลพรรคเอาออกแล้วเหรอพ่อแล้วบ่ พ่อแล้วบ่
มันไปใส่ของไง เปลี่ยนใหม่ๆมันแห้ง เอาใบนี่ใส่ค่าเดียว
มาครบทีมอีก2ท่านครับ วันนี้มา7คนมั้ง วนๆกลับไปทั้งเหลือ2จานแว่นกับจานเหม็นครับผม ทีมงานก็มีอยู่ประมาณนี้แหละ
ฝั่งนู้นนกจะเยอะกว่านี้เลยว่ะ
ฮะ
ฝั่งนู้น
ฝั่งไหน
ฝั่งที่เรามา
ตรงนี้อาศัยว่ามันไม่ค่อยมีคนเข้ามา ก็มาใส่มายอนเรามันจะได้
แต่ก็เหนียวนะ โอ้โหฝ่าจะเรียกฝ่าจะออกมาโอ้โหจะมา
ฮะ
บินออก ที่แรกเสียงนิดๆโอ้โหคูกัน
โอ้มันอยู่คานปูนนี่
ก่อนถึงสะพานปูนนะ
สองตัว
ก่อนถึงสะพานปูนนั่นน่ะ
ก็เอามาสาม
นี่มันมีซุ้มไม้ที่เป็นโรงงานน่ะ
ดีนะเสียงเล็ก นี่แหละผมว่าจะมายอนเอานี่แหละที่มันมาเมื่อนั้น
นี่ถ้ามาเที่ยวหน้าไปตรงนั้นน่ะตรงที่พี่ใส่ตรงที่ข้างโรงงานน่ะคาลมตัวหนึ่ง
ตรงไหน เนี่ย
เออ แต่ว่ามัน
ตรงข้างโรงงานไหนวะเนี่ย
เข้าไปขับไปเฮอะก่อนถึงสะพานมันจะมีโรงงาน อยู่ขวามือเนี่ยแล้วจะมีเวิงต้นไม้อย่างเงี้ยเนี่ย แต่ว่ามัน
ซอยนี้ใช่ไหม
ฮะซอยเนี้ย
เหรอ
ก็ถ้าพี่ว่านั่นว่าฟังอยู่อ่ะ
เดี๋ยวไม่เอาให้ได้
ก็บอกจะไปทางนู้นเราก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนกันไง
ก็ไปนู่นออกไปนู่นก็ได้ไปรอร้านใส่รอแถวซอยนั่นก็ได้ซอยกินข้าวน่ะ
เดี๋ยวหลงชิบหายอีก ไก
ไปดิไป
เดี๋ยวเราถ่ายกันดิ ถ่าย แค่น้อยมาไม่นี่แล้วเนี่ย
แต่มันไม่ออกมันต้องใช้เวลานะแต่เสียงกลางนะออกมาก็โดดเข้ามาเลย ห่างกันไม่ก็เยอะหรอก
โอ้โหตวนเป๊จัดแซงจานจูไปแล้วครับ
ไปพดโอ
ไวพอดเห้รอ
รู้งี้ไม่น่าบอกให้ขึ้นเลย
เอออะไรวะ
บอกให้ไปขึ้นไม่ต้องขึ้นพะเนียด
เอานกใหม่มาฝึก
ใหม่ปีนี้ มาครับเขาร่วมกันครับโอ้ยหมานี่แล้วครับผมจานปัญญา
เอานกใหม่มาฝึกครับ
เคย
สี่แต้มนกใหม่มาฝึก
แต่ชี้เป้าให้ คนอื่นตอนนี้คนอื่นมาชี้เป้าอู้คามตูด
บัวแต้มนี่
บัวเตี้ยมนิดนึง
บัวแต้ม บัวแต้มบัวแต้ม
นี่บัวแต้มครับพี่น้องนี่ อันนี้คามตูดเกือบจดกันแล้วครับโอ้เอาปลดเลยครับ มาแล้ว เสียปัญญา
ตีนเล็กตีนไม่ใหญ่ สงสัยจะเป็นตัวเมีย
เสียปัญญา โอ้เจ้าตรวจเอ้ยเจ้าใบพดอะไร
ไวยพจน์ไวยพจน์
ไม่ของไม่ได้ออกอะไรไม่หัวลุกหัวหล่อนหิวน้ำแล้วเนี่ย
ไม่ได้ออกเลยไม่เคยออกเลย
ทำไมมันในหัวลุกหัวหล่อนนี้อ่ะ
ไม่เคยออกเลย
ไม่เคยเลย
คนถ้ามันนิสัยโกหกก็โกหกไปเรื่อยแหละ จริงๆมันไม่มีความเชื่อมั่นหรอก
โอ้ยจะว่าคันออกกล้องดีเนี่ยโอ้ยออกกล้องเนี่ย
ออกกล้องไปเลยเนี่ยประชานเลย
ผม ก็ไม่รู้จะตัดยังไงเลยเนี่ย
น่ะนกมันยังไม่เอาเนี่ยฝ่ายหน้าหนีเลย
โอ้ยมันแค้นอะไรเนี่ยมันกินน้ำร้อนมากไปป่ะน้ำไม่ใส่มัน โอเคครับผมเก็บแล้วเดี๋ยวไปเก็บนกก่อนครับเดี๋ยวไปหาซอยเข้าไปเล่นซอยนู้นก็เข้าไปกินข้าวเลยครับผม ทีมงานก็ประมาณ 4-5 คนครับผมโอเคครับ หลายคนเลี้ยงข้าวแล้ว
อะไรนะ
ผมไม่ได้
ครับ ไม่น่าชวนมาเลย
ไม่ค่อยหมานเลยวันนี้ไม่รู้เป็นอะไรนก
โอ้โห ไม่น่าชวนมาเลย
ไม่ได้เอานกใหม่มาฝึกไม่ได้เอานกหมานมา
เหรอ โอ้โหร้องจนอ้วก
โอ้ยเย้าเหรอ
เฮ้ยมาดู เจนโยง ปักธรณีจนอ้วก
ปักจนมึนหัวงงอ่ะ
ปักธรณีจนอ้วกออกอ่ะ น้ำลงคอเลย โอ้โหเจ้าตวนปีครับเอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ใบพด
เจ้านั่นน่ะ ฮะฮะ
มันเป็นอะไรมันวะ
ฮะ
มันอ้วก
เออ เจ้าไวยพจน์
มันขึ้นจัดเลยดิ
นั่นน่ะ ดูดิ
ขึ้นจัด
มันร้อนแดดอะดิเนี่ย นั่นน่ะ
มันขึ้นอ่ะ
นั่นน่ะ
เป็นอะไร
เจ้าไวยพจน์
จะรอดไหมเนี่ยวันเนี้ย
รอด
กินหัวอาหารเยอะจัดหรือเปล่า
ไม่
มันอ้วกแต่น้ำอ่ะ
ครับวันที่มันกินหัวอาหารเยอะจัด
โอ้
ขาใหญ่ไปเลย
ขาใหญ่เบ้อเร่อเลย
ขาอะไรขาคนเนี่ย โอ้
ขาสั้นด้วย
อวบด้วย
หน้าเลี้ยง
ไปแล้ว
ไปเลย
หน้าเลี้ยง หน้าเลี้ยงนะเลี้ยงขึ้นดีนะเนี่ย ไม่แคะไม่ดิ้น
เอาหัวอยู่ไหนเนี่ยตายหาแล้วมั้ง
เอาโอ้ไปดึงนกเขาโอ้
ไม่เขาเองแหละ
เหรอ
เอาเนี่ยตายหาแล้ว
โอ้โหคอสร้อยคอครับพี่น้อง
แต่เมื่อไหร่เนี่ยปีกเปิกบาดหมดเลยโอ้โห
ติดตั้งแต่สั่งข้าวแล้วมั้ง
ไม่ได้ดู
นกหมานน่ะนกหมานน่ะ
โอ้โหอ้วนตบเลย
เอาจะทำเขาหลุด
ตอนคนหมดเลย
อุ้ย
มาเลยวะล่ะ
ขาใหญ่จริงเนาะ
ขาใหญ่สั้นเลยอ่ะ
แข้งไก่ด้วย
ขาใหญ่ขาสั้นเลยอ่ะน่าเลี้ยง
ดูกระดอ
เดี๋ยว
มีกระดอ
ดูกระดอนนะ
กระดอนะ
ใหญ่
แต้มที่เท่าไหร่ครับนี่จำยัง
แต้มที่6แล้ว
แต้มที่5
ห้า
แต้มที่5ครับผมโอ้สุดยอดสุดยอด ไม่น่าพูดเลย
ไหนโอ้โหใหญ่จริงเลยเนี่ย
โอเคครับผมเจ็บแล้วครับวันนี้ก็ สนุกสนานกันไปกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็ สนุกสนานกันไปครับ ได้ไม่ได้คนได้ก็ได้คนไม่ได้ก็ไม่ได้ นี่คนไม่ได้อยู่นี่ คนไม่ได้คนได้ก็ไม่แบ่งให้คนไม่ได้บ้างนะเราจะร้องไห้แล้วเนี่ย
เอาไป
ใส่กรงไว้นั่นกัน โอเคครับผมเดี๋ยวไปลุ้นหมายใหม่ครับผม เราจะไปตามสามกุก
อะไรกัดตูดนั่นเลยเหรอ
ตัดปีกไหนรู้แต้มไหน
อาจจะไปตามสามกุกเสียงเล็กครับ ตรงนี้จะเหนียวหน่อย
ดมมันตูดดิอย่าไปกัดให้ดมตูด
โอเคครับผมรอลุ้นหมายหน้าครับผม ใครจะทำแต้มเพิ่ม อันนี้คนต่อนก สองคนครับ ทีมงานอนนันต์นกเขาใหญ่กับทีมงานคนต่อนก2 ต่อ 3ครับผมเขานกหมานเขาต่อให้3คนเลยโอเคครับผมพี่น้อง โอ้โหวันนี้เป็นพระเอกอยู่คนเดียวเลยครับผม แต้มที่6
พอได้หมานพอได้หมาน
ไม่รู้ผู้หรือเมีย
ไม่คูไม่อะไรเลย
ไม่คูไม่อะไรเลยตีตะไลขึ้นมากระโดดเหยียบเฉยๆหมานจริงๆนกเขา
พอได้หมานพอได้หมาน
สุดยอดเลยครับ เจ้าไวยพจน์
ไวพจน์ไวพจน์
สุดยอดพาไปแทงกันตัวนี้แถวนี้เลยนี่
มีนกแน่นะ
มีคู่เมื่อกี้เนี่ย
แล้วเดี๋ยวเขาจะไม่ว่าเอาเหรอเขาขึ้นนกตรงนั้น
ไม่ว่าไม่ว่า ขึ้นแทงเลย
กลัวเขาจะว่าไปหาแย่งนกเขา
ใครก็จะว่าเขาเจ้าของนกก็อยู่นี่ สุดยอดครับผมเจ้าไวยพจน์วันนี้6เตรียมที่6ตัวเดียวเลยใช่ไหมป่าวันนี้
ตัวเดียวเลยตัวเดียวเลย
โอ้โห ตัวผู้ตัวเมียเช็คดิ
ตัวผู้อ่ะตะเกียบชิดน่ะ
ตัวผู้ แต่ไม่คูเนาะ
เออ มันยังไม่ทันได้คูก็ไม่รู้เอ้ยแต่จริงๆมันน่าจะคูนะ
ใช่เขามามันน่าจะคู ใช่เขาจิกนะสิโอ้เขา
เหรอ
รออยู่เนี่ย
อ๋อรออยู่ใช่ไหม จะจิกก็เปล่า
พาง หาพางน้อยเกินมั้งเนี่ย
โหนี่พังตั้งแต่วันศุกร์อะ
เหรอ
วันศุกร์ไปได้ไอ้นี่ก็ได้6 แต้มเหมือนกันวันศุกร์
เนี่ยใบพดอ่ะ
ไอ้ไปพดไปเอาไปพดไปแล้วก็
โอ้โห โอ้จิกจิกโหเจ็บเหลือเกิน อ้าว
<laughs> สงสารสงสาร
สงสารพอแล้ว แต้มที่6ครับจำยา เจ้าไวยพจน์ นานๆออกที่หมันครับผม โอเคครับ ครับผม จานจูก็ แต้มเท่าไหร่ครับจาน
แต้มที่สามครับ
แต้มที่3เขาล่มเขาล่มเขาล่มร้อนร้อนโอ้ยมายืนเขาล่มก่อนเขาล่มก่อน แต้มที่3เสียงไหนครับนี่
เสียงกลางๆครับ
เฉลยเจ้าเก้าเนาะ
ครับผม
แน่นอนครับผมสุดยอด เสียงกลางนี่ครับเฉลย
ครับ
ลายเฉลย สุดยอดครับผม หมัน
นี่คารมพอไหม
ที่
นุ่มดี
เขาล่มหนุนดิ
ครับ
ขาสันตะกูด้วยเนาะ
นอนตรงนั้น คู่กับตัวเมีย
สอยก็เป็นตาคารมอยู่นะ
คาล่มครับ เก็บชิดเปี้ย คูดีเลย
กูดิ
นานก็จะถูก
มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้ยอาวุธใหม่
น้ำมีถ่ายไหม
เจ้าเก้านกมาจากไหนครับนี่
นกอยู่ห้องพี่ชายอยู่บ้าน ไม่เล่น
ว้าว แปลกหน้า เหลือคนแปลกหน้า
คนแปลกหน้า
โอเคครับผมล่อรุ่นแต้มต่อไปครับ มาสิมีได้แต้มเพิ่มบ่ ผมก็ยังหล่นนี่แล้วครับผมใส่นกเป็นตาได้นกพอย้อนว่ามือนี่ โอเคครับ
น้ำมีกันครับ
ครับรอดแห้วจนได้ครับเจ้าเพชรโท ก็ เสียงออกกลางๆนะครับผม นี่ครับเจ้าเพชรโท รอดแห้วจนได้ครับใส่ต้นไม้ต้นนี้ครับเลย ต้นพุ่มมะขามแล้วก็พุ่มต้น เรียกต้นอะไรนะ คล้ายๆต้น หางนกยุงแต่เขาเรียกก็ต้นอะไรไม่รู้ ที่ฝักมันกินได้อะ เจ้าเพชรโทคันขึ้นก็มีนกป่าบินออกมาจากนี่ครับผม เข้ามาสองตัว ก็คูกันอยู่ ยกสองยกนี่แหละครับแล้วก็ สู้กันก็มีมอเตอร์ไซค์วิ่งผ่าน เจ้าเพชรโทหยุดครับ นกป่าก็หยุด ไปพักหนึ่งครับมีรถ วิ่งผ่าน ไปผ่านมาหลายคันอยู่ สองสามคัน ก็เงียบกันทั้งคู่ เดี๋ยวเหยียบจนได้ครับผม พี่น้อง เจ้าเพชรโท จัดแล้วครับเฉลย ถ้าเป็นตัวผู้นะเดี๋ยวเช็คก่อนครับผม น่าจะเป็น ตะเกียบห่างไปหน่อยครับ กลัวจะเป็นตัวเมีย หรืออาจจะเป็นตัวผู้ เดี๋ยวจานจูมาพอดี จานจูมายัง ก็มีแตกมันงามดีครับผมพี่น้อง โอเคครับ เงียบไป เลยก็มันคู่ครับผมจะให้จานจูปลดให้ พิจารณาให้เบิ่ง ตัวผู้หรือตัวเมีย มันเข่าสองตัวไหม
ไงเถอะ
กูขาใหญ่อยู่เด้เนาะ
ครับ
ปูอยู่ดอกเว้ย
โอ้
ปูอยู่ดอก นานแล้วร้อนแห้วแล้ว ถ้าตะเกียบห่างหน่อยนึงเนาะ เสียงก้างๆพุงๆเลยตัวนี้ คือยิ้มห่างเลย ห่างแต่นิ้วมัน
ตัวผู้ได้ตัวผู้
ตัวผู้แล้วเบิ่งขามันเนี่ย
ตัวผู้ครับ
เนาะคุณ หมอนขามันขามกันไง
ตัวผู้แล้ว
เขาสองตัวแม่ตัวหนึ่งบินออกว่าสิทาเพชรคู่กับ
ตัวผู้
คือสิบ่ได้ดอกเบิ่งทาล่ะ
ไงอยู่
หาครับผมหมานแล้วครับผม ให้เจ้าเพชรโทคู่เห็นไหม คู่บ่ คู่บ่เท่า เอา เอา เอาเห็นบ่นี่ เห็นบ่ โอ้ตื่น ตื่น อย่าตื่นเพิ่นแม่ คู่โซ่เพิ่นมึงดู โซ่เพิ่นมึงดูจักดอก ดอกโซ่เพิ่นแน่ ไหนเบิ่ง
ไปนะ
คู่มัน คู่ป่ะ
เฮ้ย
มายัง มาไหมเนี่ย
ไม่หมานนะดิ
ไม่มีเนี่ยตรงกอไผ่หลังวัดนี่ โอ้ไม่เอาเลยอ่ะแปลกหน้าละ
นี่ถามว่าได้จะมากี่โมงถามได้เป็นไงเรา
มาแล้วครับผมมาแล้ว มาแล้วครับผม นี่เจฟฟี่หน่อย นานๆมาเขาที รอดแห้ว <laughs> สายโชว์หมูกันยาว <laughs> เน้นโชว์มาเน้นแต้มครับผม แต่ถ้าแต้มนี้ปล่อยนะไม่เน้นแต้ม <laughs> โอเคครับเพราะ ก็ไม่ได้ติดกล้องให้ได้ชมนะครับเพราะว่าใส่ต้นไม้จะมาวันนี้ เพราะว่า หมายมัน ใส่ไม่น่าติดกล้องครับไม่พอที่จะนกจะเข้านะ ก็เลยไม่ได้ใส่ไม่ได้ติดกล้อง โอเคครับผมรอรุ่นไม้ต่อไปครับ ครับผมโอ้ย แต้มที่สองมาไม่ขันไม่คูครับผม เข้ามาก็โดดเหยียบ พะเนียดเลยครับผม น่าจะตัวผู้อยู่นะดูจากสอจากตาแล้ว บินมาจากทางนู้นครับผมพี่น้องนี่ผมใส่เสานี้ครับไม่ได้ตั้งกล้องนะครับผม ก็ใส่ดูเฉยๆว่ามันมีนกไหม ก็ไม่ได้คิดว่า มันจะมีนก วันนี้ก็จะเอาเป็น ช็อตได้นกอย่างเดียวนะครับผมพี่น้อง ก็ เอาช็อตได้นกอย่างเดียว จะไม่ได้เอา ตั้งช็อตเล่นช็อตอะไรเจ้าเพชรโทคูอ่างเหมือนเดิมแล้วครับผม ตัวนี้ก็เข้ามาไม่ขันไม่คูครับ ไม่เรียกไม่คู เข้ามาก็โดดเข้าพะเนียดเลยครับผม โอเคครับเดี๋ยวปลดนกดูก่อนครับผมนี่นะครับ ป๋า
กดแล้วนะครับ
กดเลยครับ เดี๋ยวจับไปเนี่ยกันแป๊บนึงผมปัดหน้าจอแป๊บนึง
ได้ละ
อ่ะเอาแล้วเอาแล้ว
ไปเลยไปเลยไปเลย
ติดแป๊บเดียว บาดเฉยเลย
เชือกมันเล็ก
เชือกมันใหญ่นะ
เล็ก
เหรอ
เนี่ยมันเล็ก
ลังเก้าเลยนะ
เล็ก เล็กแล้วมันแข็งไง
ของผมลังหกเลยนะผม ว่าตามันถี่มากไป
แต่เออมันถี่
เขาจะว่าติดอยู่อ่ะ
เออถี่อยู่
เอาเป็ดโทจากจุดแล้วครับผม จากคูแล้วคูดิ
เอาป่ะ
ตื่นป๋าดิเนี่ย เอาเลยลูกโชว์ป๋าหน่อยลูก ไม่เอาไม่เอาป๋าเช็คตัว ตัวผู้ตัวเมีย
โหอ้วนปึกเลยว่ะ
เนี่ยตัวใหญ่ตัวเนี้ย
ตัวผู้
ผู้นะ ทำไมไม่คูอ่ะ
ไม่ทันได้คู แต่จริงๆไม่น่าจะคูนะ
ไม่ตามหลักมันน่าจะคูจะเรียกตั้งแต่ที่เรียกแล้วนกมันก็ไม่สมบูรณ์นะเนี่ยไม่ใช่ไม่สมบูรณ์
เออ อ้วนปึกเลย
เหรอ ชิดไหม
ชิด
โอเคครับเดี๋ยวให้อาจารย์บรรยาเก็บให้มาแล้วครับแต้มที่2แล้ว โอ้โห เจ้าเพชรโทนึกว่าจะไม่ได้ครับผม มันเข้าแบบฟุกๆกันนะ พูดถึงว่านกป่าขัน มาเข้าตามปกตินกมันก็ต้องมาเข้าเสาห่างก่อนก็อยากเข้าไปนะ พอดีมาเจอนกต่อเลย
<laughs> เออโอ้โห
โอ้ย
เรียกนกแอบนกแอบเอามาแอบเขา
นกแอบ ไม่แอบเขาได้โขกเตี้ยมแล้วจะอะไรมากมายนะ โอเคครับผม รอรุ่นไม้ต่อไปครับ
ไม่เรียกเลยอาศัยมาชิงครูเอาเลยโอ้โห ไม่มีเรียกเลย
ธรรมดาธรรมดา <laughs> โอเคครับ รอรุ่นไม้ต่อไป
ก็ไปแล้ว
ครับสำหรับวันนี้ก็ จะไม่ได้มีคลิป ตั้งกล้องคลิปสักคลิปหรอกครับผมก็
ไปออก
หมายบางทีนกมันก็ไม่ค่อยเล่นไม่น่าจะได้นกครับแล้วก็หมายก็ใส่แบบ
เนี่ย ตีด้วย
ทิ้งๆกว้างๆก็ไม่ได้นก
ใช่ มาอยู่ คนละเสา
รอบค่ำครับ2แต้ม ก็ตีไข่แตกไปครับเจ้าเพชรโทใส่ต้นไม้แต้มหนึ่งสายไฟแต้มหนึ่งก็ ไม่คิดว่าจะมีนกเข้าร่วม ก็เลยไม่ได้ตั้งกล้องครับผม EP นี้ก็จะไว้เพียงเท่านี้ครับผมสรุปแต้มผมก็เจ้าเพชรโท2แต้มครับ จานโยงก็แต้มหนึ่งนะ
แต้มหนึ่งแต้มหนึ่งครับ
จากนู่นครับคนหมาน
คนหมานสุดครับนี่
โอ้โหจานปัญญา6แต้มแล้วครับผมก็จะได้ นี่ครับผมก็จะได้เป็นช็อตๆไปนะครับผม สำหรับวันนี้จานจูก็
3 แต้มครับ
3แต้ม3แต้ม4กับเขาไฟ
ไปครับ
4กับเขาไฟนะ
ครับ
โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ปัดไว้เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับผมกับทีมงาน ก็จะไว้เพียงเท่านี้ครับไว้รอลุ้นโอกาสหน้า อาทิตย์หน้าก็ จะไปบุญกฐินบ้านอาจารย์โย่งนะครับผมจะไม่ได้ออกต่อนกก็เดี๋ยวจะเก็บภาพบรรยากาศมาให้รับชม เอาบุญบ้างครับผม เดี๋ยวก็ EP ต่อ อาทิตย์ถัดไปนู่นก็ดูก่อนว่าเลิกงาน กี่โมงครับถ้าเลิกงานเร็วก็จะไปป่าภูเขา ถ้าเลิกงานเช้าก็เดี๋ยวดูอีกทีครับว่าจะไปไหนหมายไหนกัน โอเคครับสำหรับ EP นี้ผมกับทีมงานผมก็จะไว้เพียงนี้ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับจันโยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จันโยมเอานกจันเลิกก็ไปข้างหน้าแล้วจันเลิกก็2
ผม
แต้ม
ติดตามใหม่ครับอาทิตย์หน้าครับผม
โอเคอาทิตย์หน้าผมไปไม่อยู่ดิ ผมไปทำบุญ
<laughs> โอเคไม่เป็นไรนู่นอาทิตย์ต่อไปนู่นครับผม
โอเคครับ